วันนี้มาในแนวเกกึง
เท่ไหม เท่ไหม เท่ไหมทุกคน
อีแตงโมค่ะกูว่า หนามันเถาที่ใส่แว่นถอนออกซะ
เอามาทะเลไหม
แว่นฉันค่ะ
แว่นไผก็สิใส่ได้ตัวมึงสิยากหยังใส่แว่นซื่อๆ
แว่นกู
แว่นไผกูก็สิใส่
แต่มึงคิดว่าใส่แว่นสายตามึงอ่านขอความอ่านเมน
กูไม่ใส่จ้ากูไม่ใส่จ้า
เราจะมึง ใส่บ่ใส่
ใส่แว่นซื่อก็ยากเนาะโอ้ยนี่แหละพี่น้องเอ้ย มุเจ้าเข้าใจข่อยอยู่แม่นบ่ ข่อยว่ามุเจ้าน่าจะเข้าใจข่อยอยู่เด้ มุเจ้าฮู้แล้วว่าข่อยกินยาประสาทญ้อนหยัง คุณหมอคือส่งโหดแท้เหมือนนี่ กระเบิงตะห้อยสักแน่นี่เห็นว่านี่
สวัสดีทุกคนนะครับ พี่น้องเขาว่า
วันนี้มีโปรแกรมอะไรบ้าง
ไม่มี จะมาถามที่กูเมื่อยไปยังกูสิไปหานอน จะฟ้องกันนั่งรถมาจะซื้อ
เว้ยกูเอาลูกมามึงอย่ามาเว้าดีเด้อ เด็กหน่อยสองคนมานั่งกับผมเด็กหน่อยหักผมหลาย เด็กหน่อยหักหมอหักป้าหมอกับมานั่งเฟี้ยนั่งหยัง เด็กหน่อยว่าไปไกลเธอเลยจ้า
ผู้ขับรถอีเป็ด
ผู้ผามหาสมุทรเลือกนั่งกับป้าหมอจ้า
อย่างนั้นก็บอกรถเถอะ
เย็นนี้เจอกันที่ต้นมะพร้าวต้นที่4นะครับ เธออยู่ต้นใด
ฉันไปอยู่ ฉันเราไปแย่งเธอดอกฉันไปเธอสิไป
เธอจะไปซื้อหรือเธอจะไปขาย
จะไปซื้อ
เธอจะไปซื้อแต่ พอกันต้นมะพร้าวต้นที่4นะครับเหมือนแรง
อร่อย
สดชื่นไหมคะ
อร่อยมากสดชื่นมากเลย
ไม่ได้มาเที่ยวนาน
สดชื่นมากเลยตอนนี้เราอยู่ที่
พัทยา
โรงแรม Holiday Inn พัทยาเหนือนะครับ
ใช่ครับ
เป็นโรงแรมที่มาพักบ่อยมากแล้วก็
ปิด
เขาทำโซนใหม่ดีมากเลย
อืม ดียังไงเล่าสิ
พี่รู้ไหมเขาเป็นเน็ตไอดอลนั่นเนี่ย <laughs> ไอ้สุจากเธออยู่นี้
โอ้ยเล่าไปถามมึงเจ้ล่ะ
กูถามแล้วเราโมโหจัก ที่เจ้าของดังแต่ถามนี่ดิ มาเจอกันได้นะครับยังสี่เหมือนที่แบบว่า
มึงเขากับบรู้จักมึงคือกันล่ะ
กูไม่ได้บอกว่ามาเจอกันได้นะ
เอ้าฉันบอกคนในเพื่อนฉันในเฟซฉันไม่ได้บอกคนประชาชนทั่วไป
อร่อยมาก
เธอคิดว่าเธอดังหลายแต่
บ่เคยว่าแต่ก็บ่เคยเห็น คลิปเห็นหยัง
อันนี้ค่าเย็น
โอเคเช็ดมือครับ
ใช่
อ๋อโอเคขอบคุณครับ
เผื่อไว้ทานซีฟู้ด
ครับผม
ขอบคุณนะครับ ไม่ได้ว่าเจ้าของดังเด้อแค่บอกว่า ผู้ใดอยู่แถวพัทยา คันเจอกันกะ มาเลี้ยงกาแฟแน่เด้อครับ
ช่วงนี้เงินหมดแจกเงินหมดแล้วหมด
มือขึ้นหมดเงินแจกเงินจากของไปประมาณ1.5 ล้าน เงินส่วนตัวนะครับ ไม่ใช่เงินบริษัทนะอันนี้เงินส่วนตัว แจกทิปพนักงานไปประมาณ1,500,000 1,500,000 บาท
ของฉันอีกหมดวัน300,000
ของนางอีกประมาณ300,000ประมาณ2 ล้าน แต่ว่าเราไม่ได้ให้นานแล้วนะครับ ก็อยากเป็น
น้ำใจ
น้ำใจให้น้องๆนะครับ
เป็นพลัง
เพราะว่าน้องๆก็ทำงานกันอย่างเหน็ดเหนื่อยมาทั้งปีนะครับ แต่โบนัสก็คือแจกเกือบทุกปีทุกปีนั่นแหละแจกทุกปีแต่อันเนี้ย งานสัมมนาเนี่ย บ่ได้จัดโดนแล้วพี่น้องตะโควิดปีนี้เข้าปีที่6แล้ว ที่ไม่ได้จัดนะครับก็เลยแจกเงินพนักงานไปประมาณ2 ล้าน ของเธอ300,000ของฉัน1.5 ล้าน
3-4 แสนนี่แหละโอนแล้วโอนอีก
ประมาณ2 ล้าน เงินเดือนฉันทั้งเดือนเลย2 เดือนเงินเดือนฉัน2 เดือน
โอ้ อยากบอกเรื่องรายจ่ายเจ้าของเลย
ได้ใจหลายค่ะอีหลีผู้ใดมีอันให้หมุนบ่ ขอมาหมุนนะยืมมาหมุนจากล้าน2 ล้านนะพี่น้อง
เธอก็ให้ FC เห็นหน้าเห็นตาเนี่ยไม่ใช่แบบนี้ไง
เดี๋ยวอ่านข้อความกัน ข้อความไม่ขึ้นเลย ข้อความไม่ขึ้นเลยของเธอขึ้นไหมอ่ะ
ก็ขึ้นสิไม่ขึ้นได้ไง
เอาเสื้อสีหยากอีหยัง ถามซื่อ
สิไม่ยากอีหยัง ขึ้นแล้วนี่เด้ มันก็ขึ้นเดี๋ยวก็คือใจเย็น
ไม่มีเลย
ใจเย็น เดี๋ยวก็ขึ้น
จริงๆข้อความเยอะมากนะ128 133แล้วแต่ว่า เราอ่านไม่ได้
มวนคักจ้า ยังไงขึ้นแล้วไหนบอกเดี๋ยว
กลับมาจากพัทยาเมื่อวาน
ขึ้นก้อนฉันอีก
ขออนุญาตเปลี่ยนแว่นนะครับเพราะอ่านไม่ออก อยากเท่แหม
อยากเท่
ไก่เท่เนี่ยถอโดนเทือเห็นป่ะนี่มีรอยสักนี่
เธอก็บอกเด็กเธอมาหาที่ไหนอยู่โรงแรมพัทยาหมดเนี่ย
วันนี
วันนี้พี่วินมาเสีย้
ป๋าอยู่โรงแรม
โอ้ยป๋าถอนหนาขึ้นไปไงขึ้นไปตู้นี่
วันนี้ป๋าอยู่โรงแรม Holiday Inn นะครับแต่มาเจอได้นะครับตอน
อย่าว่าป๋าถอนหนาขึ้นไปตู้นี่
เดี๋ยวเวลาสินัดอีกเทื่อหนึ่งเด้อ
สักร้านไหนครับนะ
เท็กซ์มาก่อนเนาะเดี๋ยวเราจะนัดเวลากันอีกทีหนึ่งนะครับ เด็กเธอล่ะเธอมาพัทยาดูๆฉันว่าเธอน่า ฉันว่าเธอน่าจะมีมากกว่าฉันอีกเด้ ฉันไม่ได้มาพัทยาโดน
ฉันว่าเป็นคนสอแสวงหาเรื่องนี่คือเธอแหม
สาธุ
ตั้งแต่หูจักมานี่เธอสอแสวงหาแต่เรื่องเดียว
จ้าเป็นแต่สัวตะกูนี่ล่ะ
สัวมึงก็สวยดีนั่นน่ะ
สัวตะกูนี่ล่ะ
สัวแต่มึงนี่ดีล่ะ
สัวตะกูนี่ล่ะ มีคนไปเม่นว่า บอสโนดนี่เล่ากะบ่คอยเห็นนั่น โพสต์คู่กับเด็กน้อยอีหยังจังซั่นจังซี่ผมก็เลยบอกว่า จ้า นั่งอันกับไฟใหม่แกบจ้าเวลา เขาไปอันอสุเดเฮกันเขากับบ่โพสให้เขาเห็นล่ะเนาะ
อย่างเธอคนเห็นเธอติ
ไม่ฉันก็โพสทำคอนเทนต์กับน้องร้านมานิดนั่นนี่นู่นไงแฟนคลับก็เลยบอกว่า หมอดูมีเด็กแต่ว่าเธอไม่เคยทำคอนเทนต์แบบนี้ก็เลย
เธอไม่ได้เหมือนว่าหมอดูมีค่ะมึงมีค่ะ
ไม่มีจ้ะ
ปล่อยเอียนลงต่ม
ไม่มีค่ะไม่มี
ขันได้ออกจากเงี้ยเรามิดปนั่น
ใคร
เป้าสาก
ฉันหรือเธอ
มึงค่ะ ก็บอกเขาหูกูแล้วมึงไปไหนคนเดียวเลย
ฉันหรือเธอ
พูดไม่เข้าหูกูแล้วไปไหนคนเดียวเลยค่ะอย่ามาให้กูไปเข้ากล้อง
เขาก็สิเห็นอยู่ตัวเขาสิเห็น
มันไม่เห็นเธอต้องอ่านนี่หนีกันยัง
เขาก็สิเห็นขีดพื้นเธออยู่ตัวน้ำลานน้ำหยังนั่น
เขาเห็นหรอก เพราะฉันประพฤติตัวดี
เราพูดโตดีแบบใด
ฉันประพฤติตัวดีฉันให้เกียรติลูกฉันฉันให้เกียรติขอนแก่น ถ้าจะไปหากินฉันมาจากที่อื่นขอบคุณดาวเขาหน่อยพี่เอียว
มันไม่ขึ้นดาวอ่ะ
สุภัตตาให้ดาว50ดวง
ขอบคุณนะครับมัน
ครับมึงกูบอกมึงบ่มีหูตีว่าเครื่องนี้เครื่องแรนว่าขึ้นให้อ่านเครื่องหนึ่ง
ไม่โชว์เลยครับขอบคุณนะครับ เครื่องนี้กับบ่ขึ้น
นั่นเห็นบ่น่ะมึงก็เบิ่งนะโอ้ เป็นคนอีหยังบ่ฟัง มึงอ่านเอาเนี่ย
อยู่ใส่ เนี่ยมันมีแค่เนี่ยคอมเมนต์มีแค่เนี่ย อันนี้มีซ้ำนี่
เลื่อนลงเลื่อนขึ้นมาเบิ่ง
มีแค่นี้
ก็จะออกหรอเขาไหมวะเนี่ยออกมันต้องออกแบบนี้ออกจากโปรแกรมเอาเขาไหม ออกเขาไหมเขาเฟซบุ๊กไหม อีกแล้ว10ดวง
ขอบคุณนะครับหมอไม่เห็นคอมเมนต์ขอโทษด้วยนะครับขอบ
ที่ขนม
คุณพี่ขนมนะครับ
น่ะเยี่ยมมากแล้ว
น่าแล้วหยุ่มกันแล้ว คือ
กูบ่เข้าใจมึง
อยู่กับคนประสาทไหมนั่งเสียอารมณ์เสียเลยตลอดเวลาไม่รู้เป็น
มึงบอกดีๆ
ไม่เธอ จริงๆเธอก็อารมณ์ดีนะฉันว่านะ
มึงว่าไงนี่
จริงๆเธอก็มีด้านดีอยู่
มึงว่าเล็กแปรตินี่ มึงว่าเล็กแปรติ
นางก็
โย่
อารมณ์ดีอยู่ไม่ได้แย่ไปซะหมดหรอก
แล้วกูอารมณ์ดีกูชวนมึงว่ามึงก็เห็นหน้าเวียงใส่กูมึงก็อารมณ์มักงุนงิดใส่แต่กาแฟเจ้าของอันนี้กับคนอื่นมึงคุยโทรศัพท์อิงอ้อย
จ้ะ
กูชวนไปใส่นี่จะว่าไปเลยแต่บัดพ่อหมู่มึงชวนน่ะ มึงกูเว้าซอดอยู่หุ่น
ผู้ใดส่วน
หมูกระทะริมคงริมคลองไปน้ำกันบุญแลนใหม่น้ำกันบุญ
เอา ฉันก็จะไปกินข้าวปียังกับเพื่อนสาวฉัน
คลิปหมอหลุดเยอะมากเขาว่า
จริงเหรอหลุดในไหนฮะหลุดในไหน หลุดในไหน น่ารักทั้งสองคนค่ะชอบดูค่ะ เยาว่าน่ารักทั้งสองเถอะน่ารักคนเดียวได้บอ ไม่อยากให้น่ารักทั้งสองอ่ะ
แต่เขาว่ากูหนักคือเย็นหนูกูกับเขียดไปแห้งแล้ว
โอ้ไม่ใช่นูแล้วผิวดีเด้อ
เว้ย
พี่นุผิวดีนะคะพี่นุ
เดี๋ยวเราสิมาแล้วมึงไปนี่
เสียงวิหกใช่ไหม นามวิหกหรืออะไรนะ
แล้วสิพาเด็กอัน
พี่นุนามวิหกนะครับ
นางเอกหน่อยสองคนมามางหนาแล้วสิมาหาเธอฉันก็เลยบอกว่าเธอไปหอดเกาหลีเธอก็ไปน้ำเขาน้ำแม่เอ้ยชรางสิล่ะ แต่ว่าเราปรึกษาหมอแล้วหมอว่าไม่ต้องเฮ็ดดอกหมอว่าให้คุณกลับไปแบบศึกษาข้อมูลก่อนเพราะหน้าคุณต้องรื้อเยอะ
ไม่เป็นไรสามารถครับสามารถ หมอเฮ็ดได้ครับ
ไปว่าเราเด้อมาได้ดาเขาเด้
เธ อ ก็ไปบอกตะขเจ้าเธอคือบ่บอกจากของนั่นเนี่ย
ฉันไม่ได้ฉีดโบท็อกซ์ฉันไม่ได้ฉีดฟิลเลอร์เพราะฉันดีฉันรู้สึกว่าฉันโอเคกับหน้าฉัน แม่ยายนู38กู40แต่แม่ยายนูหนาขึ้นแม่ยายกูนี่ จะต้องก่อนเปิดมาเล่นว่าเถาบ้านนั่ง
แจ้งข่าวเรื่องยายทองกรหน่อยมีงานวันไหนนะ
ยายทองกรจัดงานบวชให้หลานพี่น้องใส่บอลโนตกับหมอกรวินเน็ตไอดอลเป็นเจ้าภาพวันที่30อยู่ที่บ้านจอกขวางนะครับทุกคนงานบวชนะมีหมอลำอีสานนครศิลป์
วาปีปทุมนะครับ
ไม่เต็มวงนะไปงาน
งั้นไผ่
ไปเป็นมหรสพแหม
โอเคบอกเธอจะบอกกับขวม ยายทองกรเล่า เราหยาดเล่า
เราใหญ่แล้วตุย
เราหยาดเล่าตุยก่อนจะจัดงานบวชให้หลานเราก็เลยจัดงานบวช
เราเรียนไทย
อยู่บ้านอยู่วาปีปทุมนะครับ
บ้านจอกขวางนะ
อีสานนครศิลป์มินิคอนเสิร์ตใช่ไหม
บ่เป็นมินิหรอกกับอีสานนครศิลป์แต่บ่เต็มวงดอก
จะบ่เต็มวงแต่กะ
แล้วก็วิ่งไงร่างการ
อลังการคือเก่านะครับมาเจอกันได้ที่บ้านจอกขวางวันที่30มิถุนายนนะ
ซึ่งพวกเราก็จะไปอยู่แล้ว
ใช่หมอก็จะไป แจมนะครับ